กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับ ผมขอแนะนำร้าน Ripper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับ มีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง 1 บาท และระบบ ID บวก Pass ยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับ ด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง 1 สมัครสมาชิก 2 เติมเงินและ 3 สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผม อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และตอนนี้ร้าน Ripper X นะครับมีบริการรับฟาร์มแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น map สุดฮิตอย่าง Blox Fruits โลกูนโบโคโน Roblox แมซิตี้และ map อื่นๆในอนาคตนะครับด้วยระบบรับฟาร์มผ่านเว็บที่ทันสมัยสะดวกและง่ายๆเพียง 1 เลือกเมนูรับฟาร์ม Roblox และเลือกเกมที่ต้องการ 2 ใส่ชื่อหรือ Username และ Password อย่าลืมปลดล็อกรหัส 2 แล้วนะครับ 3 ดู rate ราคาและใส่เลเวลในปัจจุบันและสิ่งที่ต้องการที่จะฟาร์มและกดยืนยัน 4 แจ้งเพจ Facebook และเช็คสถานะรับฟาร์มได้ทางเว็บไซต์เลยนะครับผม อย่าลืมมาใช้บริการร้าน Ripper X กันเยอะๆนะครับผม ขอบคุณครับ Test test สวัสดีคนด้วยนะครับ ผม GAz0K นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Hero Legacy นะครับผมซึ่งเป็นเกมแนวMy Hero Academia นะครับผมซึ่งเป็น base มาจากเกมนั้นนะครับผมเอ้ย base มาจากอนิเมะเรื่องนั้นนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงระบบเกมเบื้องต้นว่ามีระบบอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็บอกถึงจุดซื้อของต่างๆในเกมนะครับว่าอยู่จุดไหนบ้าง จุดซื้อพวกอาวุธต่างๆ จุดพวกฟาร์มต่างๆ จุดพวกยิมต่างๆนะครับผมบอกครบหมดเลยนะครับ โอเคนะครับผมงั้นเรามาเริ่มจากระบบเกมกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งระบบเกมของเกมMy Hero ไม่ใช่ My Hero สิพูดว่า Hero Legacy นะครับผมเป็นแนวแบบว่าเก็บเวลทั่วๆไปนะครับผมคือรับ quest แล้วก็ไปตีมอนทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าความหนึ่งอย่างที่ผมคิดว่ามองว่าเป็นข้อดีของเกมนี้ก็คือการเคลื่อนที่ต่างๆ แล้วก็การโจมตีต่างๆมันดู smooth แล้วก็มันค่อนข้างเล่นง่ายพอสมควรนะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบ เล่นเพลินๆชิลๆนะครับผมก็สามารถมาเข้ามาลองเล่นดูได้นะครับแล้วก็พวก skill ก็ค่อนข้างที่จะเท่พอสมควรเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ พวกแบบ ภาพรวมของเกมนี้นะครับ แล้วก็มาดูตรงด้านซ้ายนะครับผมเป็นฟังก์ชันเมนูนะครับผมจะมีเมนูขึ้นมานะครับ แล้วก็ในอันแรกคือเป็น stat นะครับผมก็จะมีStrength Defense Agi แล้วก็ Quirk นะครับ ซึ่ง Strength ก็คือเป็นความแรงต่างๆของพวกอาวุธต่างๆ เช่นหมัด หรือว่าพวกดาบพวกอาวุธต่างๆ แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะรวมถึงปืนด้วยเพราะว่าปืนมันไม่มีในหน้า stat ก็น่าจะรวมใน Strength หมดเลยนะครับ โอเคนะฮะแล้วก็บอกคลิปนี้ก็บอกจุดซื้อทั้งหมดเลยด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอดูนะครับ แล้วก็ Defense นะครับผมก็คือเป็นพวกเลือดต่างๆนะครับผมก็คือเพิ่ม HP ของเรานะครับ แล้วก็ Agi นะครับผมเพิ่มความเร็วในการวิ่งต่างๆนะครับผมแล้วก็ Quirk คือเพิ่ม damage เกี่ยวกับอัตลักษณ์ที่เราได้นะครับผมตอนนี้ผมก็ใช้ Engine อยู่นะครับ โอเคประมาณนี้สำหรับ stat นะครับ แล้วก็ Ally นะครับผมก็คือเป็นการเชิญเข้าปาร์ตี้นะครับ จริงๆเนี่ย เกมนี้สามารถฟาร์มกันเป็นตี้ได้นะ เพราะว่าตี damage แบ่งๆกันก็ได้ quest แล้วนะครับ โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรมากสำหรับ Ally นะครับ แล้วก็ตรง help ตรงนี้ก็จะบอกการควบคุมต่างๆในเกมนะครับผมก็คือ กด Control หนึ่งครั้งเป็นการวิ่งนะครับผม Q dash นะฮะ Space bar สองครั้งเป็นการ double jump แล้วก็ skill คือเป็น ZXCB ZXCVB นะครับผมแล้วก็จะมีพวก Xbox บอกให้นะฮะแล้วก็มีพวก mobile ก็มาอ่านตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มีทิปเริ่มต้นให้นะครับผมว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยน quest ของเราเนี่ยโดยการไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ทำการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็จ่ายเงินนะครับ แล้วก็การขึ้นเลเวลของทุกครั้งทุกเลเวลเนี่ยจะได้ point มาด้วยนะครับมันนำไปอัพ stat ต่างๆนะครับ ก็เบื้องต้นประมาณนี้นะครับสำหรับทิป แล้วก็ตรง shop ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกคูณ2คูณอะไรต่างๆนะครับ ผมเป็นอำนวยความสะดวกนะครับผมแล้วก็มีคูณ2 mastery คูณ2 money แล้วก็ premium gem นะครับผม premium gym นะครับไม่ใช่จิมก็คือต้องใช้ Robux หมดเลยนะครับผมพวกนี้ โอเคนะแล้วก็ตรง setting ตรงนี้นะครับผมก็จะมีในเรื่องของการใส่โค้ดแล้วก็มีปรับ setting ต่างๆนะครับแนะนำว่าปัดเบอร์ออกแล้วก็ปรับ skin check off ไว้นะครับผมจะได้ไม่ปวดหัวไม่ปวดตาเวลาเล่นนะครับ โอเคนะฮะแล้วก็มี fast mode สำหรับคนที่คอมไม่ดีด้วยนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับผมมี Daily Reward ด้วยนะครับ อย่าลืมมาเข้ามารับเพื่อจะรับ spin ฟรีด้วยนะครับผมถ้าครบ 5 วันคือได้ spin ขนาดแบบuncommon เลยนะค่อนข้างโอเคพอสมควรเลยนะครับ โอเคประมาณนี้สำหรับเรื่องเมนู UI นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเป็น PVP Arena คือแนะนำว่าต้องเวลสูงก่อนค่อยมาลงก็ได้เพราะว่าถ้าเข้าไปก็โดนตบฟรีๆนะครับผมไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ในการเข้าไปในช่วงแรกๆนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็มาพูดถึงเรื่อง ระบบเกม กันหน้าแบบรวมๆดีกว่านะครับผมซึ่งตอนแรกถ้าเราเข้ามาเนี่ย ถ้ามันจะให้เราเนี่ยเลือกฝั่งนะครับผมระหว่างวิลเลียมกับฮีโร่นะครับถ้าเราเลือกฮีโร่เนี่ย quest ของเรานะครับผมมันจะไม่เด้ง quest ไปเนี่ยรูปร่างแบบสีน้ำเงินน้ำเงินเหลืองเหลืองเนี่ยมันจะเด้งตรงนี้นะครับผมตรง quest นี้นะครับ คือไอสัญลักษณ์กลมๆเหลืองๆสามเหลี่ยมเนี่ย คือมันจะขึ้นนะครับผมตรงหัว NPC นะครับผมที่เลเวลเราใกล้ที่สุดนะครับผมเช่นผมเนี่ยเลเวล10ใช่ไหม เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับซึ่งผมเลเวล10ใช่ไหมครับผม NPC ตรงเนี้ยมันจะมี quest เลเวล10ให้คือมันจะระบบมันจะทำการหาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ หาแบบว่า quest ที่ใกล้เวลเราที่สุดนะครับผมให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีแนวทางในการเล่นมากขึ้นนะครับผมก็คือทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนั่นแหละครับ คือสมมติว่าเราเวล15ใช่ไหมก็สัญลักษณ์นี้มันก็จะไปขึ้นตรงมอนเวล15ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งเป็นสัญลักษณ์รูปโรงพยาบาลนะครับผมก็คือไปเปลี่ยน quirk ต่างๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือเกมนี้นะครับผมการฟาร์ม skill ต่างๆเนี่ยเรานะครับผมจะต้องฟาร์ม mastery อัตลักษณ์นั้นๆเนี่ยให้ถึง ที่มันต้องการก่อนเช่นผมเนี่ยมีแค่ skill Z นะครับผมเป็น mastery 1ถ้าเราต้องการที่จะปลด skill ที่2 skill X เนี่ยต้อง mastery 10นะครับและการฟาร์ม mastery คือเราเนี่ยใช้พลังหรือว่าอัตลักษณ์ของเราเนี่ยจบมอนนะครับผมจะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะจะได้ mastery มาเช่นผมเนี่ยถ้าผมเอาหมัดต่อยใช่ไหมเนี่ยถ้าผมเอาหมัดต่อย ถ้าผมเอามันต่อยมอนจนตายเนี่ยสังเกตได้ว่าผมนะครับผมจะได้ mastery ของหมัดใช่ไหมครับ แล้วบางอัตลักษณ์เนี่ย skill โจมตีมันน้อยใช่ไหมครับก็พยายามต่อยกับหมัดก่อนนะครับเนี่ยพยายามต่อยกับหมัดก่อนนะครับแล้วก็ใช้ skill ของอัตลักษณ์เนี่ยบิดนะครับก็จะได้เป็น mastery ของอัตลักษณ์เรานะครับเพราะงั้นเนี่ยพยายามใช้พวกหมัดเพิ่มต้นแล้วก็ให้อัตลักษณ์จบจะได้เก็บ mastery อัตลักษณ์ไว้ใช้ได้ skill เยอะขึ้นประมาณนี้นะครับ โอเคงั้นเรามาเริ่มเกี่ยวกับจุดต่างๆในเกมกันเลยดีกว่านะครับจุดแรกก็น่าจะใกล้ๆสุดเลยแล้วก็เห็นชัดด้วยก็คือโรงพยาบาลนะครับ ก็เดี๋ยวผมใช้ skill ไปดีกว่านะ skill ของ Engine ก็ใช้เคลื่อนที่ได้นะแต่ว่า <laughs> มันก็ cooldown ไม่นานมากแต่มันก็ไม่ได้ไกลมากอะ่ะจริงๆกด Q ไปก็ได้แต่มันเสีย stamina ไงเนี่ยกด Q ไปก็ได้นะครับโอเคถ้าผมถึงแล้วฮะโรงพยาบาล ก็คือจะมี NPC หนึ่งตัวนะครับผมที่ชื่อว่า Quirk Shop ตรงนี้นะครับถ้าเรากดเข้าไปเนี่ย มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับซึ่งหน้านี้เนี่ย มันนะครับผมจะบอกแล้วว่ามันจะมี rate ทั้งหมดเนี่ย3 rate เอ้ย4 rate ก็คือ Common Uncommon Rare แล้วก็ Legendary นะครับแล้วก็ด้านซ้ายก็จะบอกว่ามี quirk อะไรบ้างตอนนี้นะครับผมก็ตอนนี้ Legend ก็จะมีOne for All Explosion แล้วก็ Half Hot Half Cold นะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะมีการ spin 3 รูปแบบนะครับก็คือ Common Spin Uncommon Spin แล้วก็ Rare Spin นะครับสังเกตได้ว่าตรง Common Spin เนี่ย Common จะมีโอกาสออกไป12นะครับผม Uncommon 15 Rare 2.5 แล้วก็ Legendary 0.5 นะครับแต่ว่าถ้าเป็น Uncommon เนี่ย มันจะออกเฉพาะ Uncommon เป็นอย่างต่ำนะครับผมแล้วก็มี Rare 15 แล้วก็ Legend 2 นะครับแล้วก็ตรง Rare เนี่ยก็คือมีโอกาสออก Rare 70 แต่ว่า Uncommon 15 แล้วก็ Legendary 15 เลยนะครับถือว่าคุ้มมากๆเกี่ยวกับ Rare นะครับเราสามารถที่จะซื้อ spin เนี่ยโดยใช้เงินในเกมนะครับผมแล้วก็ใช้ Robux ได้นะครับ ก็จะแพงไปตามราคานะ คือ rare spin อันนึงก็ 53,000แล้วนะครับก็ค่อนข้างสูงอยู่แต่ว่าถ้าเล่นไปเยอะๆก็น่าจะสุ่มง่ายนะครับผมไม่ยากมากนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมสุ่มสักรอบแล้วกันเพราะรู้สึกว่า Engine มันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ โอเค <laughs> สุ่ม Engine โอเคช่างมันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมเมื่อกี้โปรแกรมหลุดนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็โอเคนะผมจุดต่อมานะครับผมหลังจากที่บอกจุดเปลี่ยน quirk ไปแล้วนะครับคือเราเนี่ยสามารถนำพวกค่า fame ต่างๆหรือว่า fame negative เนี่ยมาแลกเป็นเงินได้นะครับผมของวิลเลียมก็เดินมาจากโรงพยาบาลนิดนึงนะครับผมจะเจอตึกสีเทาเอ้ยน้ำตาลตรงนี้นะแล้วก็เดินไปข้างหลังตรงนี้นะครับจะมีทางเข้าไปอยู่นะครับผม เดินเข้าไปนะครับก็จะเจอกับนี่นะครับผมเป็น NPC นะครับผมเราสามารถจะนำ negative fame หรือว่าค่าความชั่วของฝั่งวิลเลียมเนี่ยมาแลกเป็นเงินได้นะครับแต่ว่านี่ผมเป็นฮีโร่อยู่ก็แลกไม่ได้นะครับผม แล้วก็ของฮีโร่นะครับผมจะอยู่ใกล้ๆจุดเกิดเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปนะครับ คือของฮีโร่เนี่ยมันอยู่ใกล้จุดเกิดมาก แต่ว่าไอ้พวกที่จะนำพวกค่า fame หรือว่า negative fame มาแลกเนี่ยมันจะมี cooldown หลังจากแลกครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 วันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยแต่ละวันก็พยายามเก็บ fame เยอะๆนะครับผมแล้วก็มาแลกทีเดียวก็ได้จะได้คุ้มๆนะครับ ของฮีโร่นะครับผมก็อยู่ตรงนี้นะครับผมที่เป็น ตึกที่ มีสายที่มีแบบสีขาวเหลืองตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ขาวเหลืองดำเหลืองเนี่ยตรงนี้นะครับผมข้างในนี้ ก็จะเป็นของฝั่งฮีโร่นะครับผมซึ่งผมเนี่ยแลกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ fame ผม 42 ใช่ไหมจะได้ 4 นะครับ ก็ทำการ convert ไปนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมติด cooldown อยู่ก็คือรอ 1 วันนะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้สำหรับจุดแลกเงินนะครับผมนำพวก point มาแลกเงินนะครับ แล้วก็จุดต่อมานะครับผมเป็นจุดซื้อของนะครับ จุดซื้อของก็ออกจาก ตรงล็อบบี้หรือว่าตรงจุดเกิดเนี่ยมานิดนึงนะครับผมด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นตึกที่มีรูปปืนอยู่นะครับ ก็เดินเข้าไปเลยนะครับ ข้างในนี้ก็จะมีขายพวกอาวุธนะครับผมระยะประชิดก็คือพวกไม้เบสบอลพวกดาบอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งดาบแพงสุดก็นี่นะครับผมราคา1 ล้านบาท ก็ถูกสุดนะครับผมก็จะมีไม้เบสบอลนะครับผมราคา 10,000นะครับ แล้วก็มีดาบตรงนี้นะครับ ราคา 10,000 เช่นกันนะครับ แต่ว่าดาบตรงนี้มันจะเริ่มราคาแพงแล้วก็คือเป็น 100,000นะครับขวานนี้ก็จะเป็น 350,000แล้วก็ตัวนี้จะเป็น1 ล้านนะครับ แล้วก็มันจะมีจุดนึงก็คือเป็นจุดซื้อปืนนะครับ ผมตรงข้ามในนิ่งๆนะครับ ผมก็จะมีปืนขายนะครับ คือเราเนี่ยเงินไม่พอแต่ว่ามันทำไมมันไม่บอกราคาว่าปืนอ่ะช่างมันแล้วกันนะครับผม โอเคนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ผมเป็นจุดพวกกับเขาเรียกว่านะเปลี่ยนอาวุธต่างๆนะครับผมอารมณ์แบบ ธนาคารนะครับ นี่นะครับ เป็นแบงค์นะครับ ผมคือเราเนี่ยสามารถจะมาเปลี่ยนอาวุธต่างๆได้ที่นี่เลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะฮะแล้วก็มันจะมีอาวุธที่ drop จากบอสอีกนะครับ ผมในอนาคตเพราะว่าในทางตรงทิปเกมเนี่ยมันบอกไว้ว่ามี drop จากอีเวนต์บอสด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้สำหรับจุดซื้อของพวกอาวุธต่างๆนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับผมที่ค่อนข้างจำเป็นในช่วงแรกเลยก็คือยิมนะครับ ก็คือยิมเนี่ยให้เรานะครับผมพยายามหาโรงเรียนนะครับโรงเรียน UA นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับ คือมันจะอยู่ในโรงเรียน UA เลยนะครับ เดี๋ยวผม พุ่งไปแป๊บนึง คือมันจะเป็นเหมือนกับยิมอยู่ข้างนอกโรงเรียนอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ คือมันจะมีเดี๋ยวค่อยพูดให้ถึงก่อนจะได้เห็นภาพ คือยิมเนี่ยเกมนี้นะครับผมมันไม่สามารถเข้าได้เลยนะฮะเราต้องซื้อแบบบัตรเข้ายิมก่อนนะครับ ซึ่งบัตรเข้ายิมเนี่ยจะมี 2 แบบนะครับผมตรงนี้เลยนะครับ พอกดเข้าไปเนี่ยมันจะมี 2 แบบก็คือแบบ normal แล้วก็ premium นะครับ ซึ่ง normal เนี่ยจะสามารถที่จะซื้อได้นะครับ โดยใช้เงิน 15,000แล้วก็มีระยะเวลาการให้เราใช้ยิมเนี่ย3ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมเป็น premium นะครับ premium เนี่ยใช้ Robux ในการซื้อ 1,199 Robux นะครับผมแล้วก็ได้ EXP คูณ 3 ด้วยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับผมถ้าใครเล่นเล่นเกมนี้นานๆก็ซื้อไว้ก็ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราซื้อแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะมาต่อยพวกกระสอบทรายตรงเนี้ยเพื่อหาเวลได้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ซื้อไงก็เลยต่อยแล้วมันจะไปขึ้นแบบว่าให้เราเนี่ยไปซื้อ gym pass นะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้สำหรับพวกระบบต่างๆ แล้วก็จุดซื้อของเบื้องต้นนะครับผมแนะนำว่าเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างเล่นง่ายนะครับผมคือเราเนี่ยลากมอนรวมลากมอนรวมฟาร์มลากมอนรวมฟาร์มเรื่อยๆก็ได้นะครับถ้าเรามีพวกพลังที่ค่อนข้างดีแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เป็นการแนะนำเกมเบื้องต้นแล้วก็จุดซื้อของต่างๆนะครับผมเพราะว่าผมคิดว่าถ้าคนที่มาเล่นใหม่หรือว่าเข้ามาแล้วเนี่ยก็ควรจะรู้ไว้ว่าจุดซื้อของอยู่ไหนจะได้สะดวกต่อการเล่น แล้วก็ ง่ายต่อการเล่นมากขึ้นนะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูที่จนจบนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support GAz0K นะครับงั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย